มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวสวนทุเรียนตั้งใจดูแลมาทั้งปี เจอพายุฝนถล่ม สิบ นาที ใจแทบสลาย ทุเรียนร่วงกระจายเต็มสวนค่ะ เป็นอีกเรื่องราวที่สะเทือนใจชาวสวนเป็นอย่างมากนะคะ เมื่อได้มีพายุซัดถล่มสวนทุเรียนที่อีกเพียงไม่กี่วันก็จะได้ตัดไปขายแล้วนะคะ แต่ว่าโดนพายุซัดกระหน่ำจนทุเรียนหักโค่น ทุเรียนกระจัดกระจายเต็มถนนค่ะ โดยมีผู้ใช้ Facebook เจ้านางน้อยศิวพรได้โพสต์ คลิปวิดีโอสุดช้ำของคนชาวสวนทุเรียนนะคะ ที่ได้ตั้งใจทำมาทั้งปีเจอลมฝน สิบ นาทีใจแทบสลาย ต้นทุเรียนหักล้ม ลูกทุเรียนหล่นระนาว โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า ตั้งใจทำมาทั้งปี ลมมาไม่ถึง สิบ นาทีหัวใจแทบสลาย จะตัดอยู่แล้ว รอแค่ฝนฟ้าพายุออก หัวอกชาวสวน ชาวสวนทุเรียนสุดเศร้าค่ะ ตั้งใจดูแลมาทั้งปีนะคะ เจอพายุฝนถล่ม สิบ นาทีใจแทบสลายค่ะ กระจัดกระจายเต็มไปหมดนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวสวนทุเรียนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ